สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับใครคะ
ครูโบ
ครูโบ นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง ในหน้าที่ 6 นะคะ ชื่อใบงานเรื่องวัสดุและลักษณะของวัสดุนะคะ วัสดุคืออะไร
ของใช้
วัสดุ
คือของดินสอ
อย่างเช่น ไม้ พลาสติก
พลาสติก
ยาง
ยาง
โลหะ
โลหะ
อย่างวัตถุชิ้นนี้เรียกว่าอะไรคะ แปรงลบ กระดานทำมาจากอะไรบ้างคะทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง
ไม้
ไม้กับอะไรคะตรงนี้
โฟม
ผ้า ผ้านะคะ ต่อไป ใบงานของเด็กๆใบงานของเด็กๆทำมาจากวัสดุอะไรคะ
กระดาษ
กระดาษถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
นาฬิกาข้อมือของครูโบ ทำมาจากวัสดุอะไรคะ ยางถูกต้อง เก้าอี้ตัวนี้ ชึบ เก้าอี้ตัวนี้ ทำมาจากไม้กับ
เหล็ก
เหล็กหรือโลหะใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถบอกได้ โจทย์เขาให้ เด็กๆจำแนกภาพที่เป็นของเล่นและของใช้โดยระบายสีแดงถ้าเป็นของเล่นและระบายสีฟ้าถ้าเป็นของใช้ลงในหัวใจให้ถูกต้อง นะคะระบายสีลงในหัวใจโอเคไหม เห็นหัวใจดวงเล็กๆไหมคะ แต่ครูโบจะไม่ให้เด็กๆเขียนคำว่าของเล่นและของใช้ครูโบจะให้เด็กๆเขียนชื่อ วัตถุลงไป เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมโอเคไหมคะให้เรียนรู้สระไปในตัวด้วยโอเคไหมคะครูโบเรียกชื่อใครคนนั้นออกมาเขียนโอเคไหมคะ
ครับ
คนแรกเลยโฟกัส คนแรกเลยโฟกัสดูก่อนช่วยกันดูก่อนรูปแรกเป็นรูปอะไรคะ
ดินสอ
ดินสอ ขึ้นเก้าอี้เลยค่ะ ดินสอ ดินสอดอ ต้องสะกดด้วยสระอะไรคะ
ดอ ดอ นอ
ถึงจะเป็นดินได้ถึงจะเป็นดินได้ต้องสะกดด้วยสระอะไรคะ
อี
สระ
อี
สระอีดออีนอ ดิน จะเป็นสอได้สระอีไม่มีอี เขียนตัวใหญ่ๆนิดนึงค่ะ เขียนตัวใหญ่ๆนิดนึง เอาแบบบิ๊กบึ้ม ดินดออีนอ นสอ สออ อาออคืออะไรคะ ออ่าง ดินสอดออีนอดินสออสอออ่างโอเคปรบมือให้โฟกัสหน่อย ต่อไปพุทธต่อไปพุทธเด็กๆเขียนคำว่าดินสอลงไปเลยค่ะเขียนคำว่าดินสอลงไปเลยต่อไปพุทธ รูปที่พุทธได้รูปที่สองเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรเด็กๆเคยเห็น ของ ครูโบถามก่อนดินสอเป็นของเล่นหรือของใช้
ของใช้
ของใช้ต้องระบายสีอะไรคะ
ฟ้า
สีฟ้า ต้องระบายสีฟ้านะคะเดี๋ยวกลับไประบายสีที่บ้านนะโอเคนะคะเป็นการบ้านนะมาพูดออกมาครับ
ครับครู
คำที่สองเป็นโยโย่ โยโย่ต้องใช้สระอะไรคะ
สระโอ
สระโอมาเขียนเลยมาเขียนเลยครับมา
แต่หนูเขียนได้คำเดียวว่ากระเป๋า
โยโย่ ขึ้นเก้าอี้ครับเดี๋ยวจะไม่ถึง
ไหน กระเป๋ายากกว่าหนังสืออีกไอ้เนี่ย
โยโย่ ถึงไหม เดี๋ยวครูโบขยับให้นิดนึง โอเค
กระเป๋าไม่หลัง
ขึ้นเก้าอี้ครับจะได้ถึง
เฮ้ย
โย
ทำไมไม่ยืนสอง
โย โยอีกตัวหนึ่งต้องใช้สระอะไรครับ
ทำไมไม่ยืนสองขาล่ะคุณ
สระอะโยโย โย สระอะไรคะ สระอะไม่ใช่สระอะไรคะ ยอโอโย
สระโอ
โยไม่เอก โยเพราะฉะนั้นต้องสระอะไรคะ
ไม่
สระ โอถูกต้องไหมต้องใช้สระโอ
อี
ปรบมือให้พุทธหน่อย
โอ
ต่อไปนาวาเขียนลงไปเลยค่ะโยโย่ โยโย่เป็นของเล่นหรือของใช้
ของเล่น
ของเล่นระบายสี
แดง
ระบายสีแดงต่อไปนาวา นาวาได้ห่วงไม้ นาวาได้ห่วงไม้ครูโบเขียนคำว่าหออวงอห่วงไม่เอกห่วงไว้ให้แล้ว
มอ
ทีนี้ไม้ คำว่าไม้ต้องใช้สระอะไรคะ
ไอ สระ
สระ
ไอ
สระอายไม้มาลายหรือไม้ม้วน
ไม่ม้วน
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ไม่มา
ไม้มาลายสระไอไม้มาลายถูกต้อง
คุณครูคะขออนุญาตไปเก็บ
ได้ครับแล้วกลับมาเขียนเร็วๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย
ปรบมือให้นาวาหน่อย
เก่งจังเลย
หออัวงอห่วงแม่ห่วงมอไอไม้ไม้ไม่โท ไม้ต่อไปโอ๊ต โอ๊ ตโอ๊ตได้คำว่ากระเป๋ากระ กระสระอะไรคะ
กรออะกระ
สระอาป๊อปตอบมาแล้วขึ้นเก้าอี้ครับ
เอาเปา ไม้จักรวาเป๋า
ขึ้นเก้าอี้เดี๋ยวครูโบจับให้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวครูโบจับให้
ถ้าหาไม่รู้เดี๋ยวเราบอกให้
สระ สระ อา สระอาเขียนตรงนี้ค่ะเขียนตรงนี้ครับสระอา สระอาแบบนี้ แบบนี้ครับ
ไม่เอาหนู
อ่ะ
โอ้ยเขียนผิดอันเขียนผิดช่องละ
เขียนแบบไหน ต้องเขียนแบบไหนต้องเขียนตรงนี้ต้องเขียนตรงนี้ค่ะ ต้องเขียนตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กระ
กรอ
กระอาเป๋าคำว่าเป๋าสระอะไรคะ
สระเอา
สระเอาสระเอาต้องมีตัวอะไรบ้างคะ
สระอา
สระเอต้องมีสระเอ
แล้วก็สระอา
เขียนสระเอ
แล้วก็สระอา
สระเอแบบนี้ค่ะสระเอแบบนี้
มันถูก
สระเอแบบนี้
เอแล้วก็สระอา
สระเอแล้วก็สระอาสระอาเขียนสระอาเป็นไหม
อาอาอา เฮ้ยยางลบยางลบ
เขียนสระอา
ไม่รู้จักสระอาไม่ได้
สระอาแบบนี้
โอ้ แต่ว่าอย่าเพิ่งเขียนยางลบนะ
สระอา ปรบมือให้โอ๊ตหน่อย
เก่งจังเลยเก่งจังเลย เฮ้ยเก่งจังเลยเพื่อนเรา
ต่อไป ไล่มาจากป๊อปบ้างป๊อปมาป๊อปได้คำว่าจิ๊กซอจออีกอจิก จิกไม้อะไรจะเป็นจิก
ยางลบ
<laughs> จิกจะเป็นจิกไม้อะไรจะเป็นจิก
ติ๊ก
ไม้อะไรคะจะเป็นจิก
ติ๊กตอก
ไม้อะไรจะเป็นจิก
ไม่ม้วน
เอกโทตรีไม้จัตวา จออีกอจิกจิกไม้เอก ไม้อะไรคะ ไม้เอกไม้โท ไม้ตรีไม้จัตวา
เป๋า
ไม้ไหน
มาจาก
ถึงจะเป็นจิก จิก
จิ๊ก
จิก
จิ๊ก
เสียงกลางจิก
จิ๊ก
จิก
จิ๊ก
จิกจิก ต้องเป็นตัวนี้ถูกต้องไหม จิกต้องเป็นตัวนี้ถูกต้องไหมครับ เขียนลงไปเลย เขียนตัวนี้ครับจิก จิก
เขียนสี
ซอ จะต้องสะกดด้วยตัวอะไรคะ
สีสระอาเลย
สระซอต้องสะกดด้วยตัว
สระอา
ไม่ใช่ซอซอ
สระอา
ซอ
สระอา
ต้องสะกดด้วยตัวอะไรเอ่ย สระอะไรนะ
อ
สระอ อ อาอ ได้ไหม อ
เหมือนออ่าง
โอเคปรบมือให้ต๊อบหน่อย
เก่ง
ทีนี้ต่อไป
ยออายาง
ใครดีเนาะ อาสามาเลยกุ๊กไก่ของครูโบ กุ๊กไก่ของครูโบ ยางลบได้คำว่ายางลบยางสะกดด้วยสระอะไรคะ สระอะไรยอ อางอ ยางสระอะไรคะ สระอาเขียนเลย ประมือให้กุ๊กไก่ของครูโบหน่อย
ไก่
โอเค ขึ้นปากกาครูโบด้วยครับ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วครับขอบคุณมากครับต๊อบต่อไปคำว่าขวดน้ำ ใครดีนะสาวสวยข้างหน้าตรงนี้ของครูโบดีไหมนะ
น่าจะได้
ลุกมาเล
ไป
ยลุกมาเลย
ไปเลยจะสบายเป็น
ได้คำว่าขวดน้ำ ขวดน้ำพักจิราได้คำว่าขวดน้ำน้ำสะกดด้วยสระอะไรคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
สระอะไรบอกครูโบก่อน
นอหนูสระอา
สระอะไรนะ
เฮ้ยนอหนู
สระอะไรนะ
มันมีวงกลมแล้วเธอวงกลมแล้วก็ไม้โทเดี๋ยวทำไม
มันมีวงกลมด้วยมันมีวงกลมด้วยคือสระอ๋อตอบ
แป๊บสระอา
อย่าชนกล้องครูสระอำถูกต้องสมายเก่งมาก สระอำ
อะไรกันครับ
ตอนนี้เป็นน้ำต้องไม้อะไรต่อคะถึงจะเป็นน้ำได้
ก็ต้องใส่ไม้โท
ไม้อะไรคะ
ไม้โท
ไม้โทถูกต้องขวดน้ำปรบมือให้สมายหน่อย
แล้วก็นอนหนู นอนหนู
ต่อไป เบสมาครับเบสมา เบสได้คำว่าตุ๊กตา เบสได้คำว่าตุ๊กตาเด็กๆอย่าพยายามอย่าชนกล้องครูโบนะ
สระอา ค่ะสระอาต้องมีสระอา
ตุ๊ก ครูโบเขียนคำว่าตุ๊กไว้ต้องสระอะไรคะที่อยู่ข้างล่าง
ตออาตา สระอา
เอาข้างล่างก่อนที่อยู่ข้างล่าง
สระอู
สระอะไรนะ
สระอู
ไม่ใช่สระอูอีกตัวนึง
สระอู
สระอูเบสเขียนสระอู
เย้
เบสเขียนถึงไหมถ้าไม่ถึงขึ้นเก้าอี้ครับ เดี๋ยวครูโบจัดให้
เขียนใหม่
สระอูเดี๋ยวเขียนใหม่สระอู
ได้ไหมได้ไหม
สระอู
สรุป
ตุ๊ก
สระอา
ตาตาสะกดด้วยสระอะไรคะ
สระอา
สระอา เขียนสระอาครับ ปรบมือให้เบสหน่อย ต่อไปเลยนะครูโบลืมชื่อแล้ว
ต้องไม่ยุ่งเขา
อะไรนะ
เนโซ
เกตโต้หรืออะไรนะ
เนโซ
เนโซเนโซมาคำว่ารถไขลานเนโซมาได้คำว่ารถไขลานครูโบเขียนคำว่ารถให้แล้ว ไขต้องสะกดด้วยสระอะไรคะ
ไม่ต้องมายุ่ง
สระ
ไอ
สระอายไม้มาลายหรือไม้ม้วน
ไม้มาลัย
ไม่เป็นไร
ไม้มาลาย ไข ถึงไหม
แล้วก็
ไม่ต้อง
ยื่นนิดนึง
หน
หน้าที่เลย
ม้วนต้องหัวอีกฝั่งหนึ่งครับ
อะไรกัน
หัวต้องอยู่ฝั่งนี้
เว้ย
สระอายไม้มาลาย
ฉลาดหรือว่าเก่งกันแน่วะ เดิน ฉลาดหรือ
อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งให้มันสูงๆขึ้นไปอีกนิดนึง
ฉลาด หรือว่า กระเป๋า
เดี๋ยวครูโบขออนุญาต
รอ
เขียนตัวให้มันใหญ่ๆนิดนึงเนาะ
ฉลาด
ไข ลานทีนี้ลานลอ ลานจะต้องสะกดด้วยสระอะไรคะ
รอ
ลอ
รออาลาน
สระอะไรนะ
รออาลาน
ลออานอ ลาน เขียนสระอะไรคะ
สระอา
สระอา เขียนสระอา
รออางอลาน
ถูกต้องตบมือให้เนสโซ่หน่อย
ลานลออางอลานละลานลานละ
ต่อไปเหนือเมฆเหนือเมฆมาครับเหนือเมฆเหนือเมฆได้คำว่า
ละ
กบเหลา
ลูกกบ
เหนือเมฆได้คำว่ากบเหลา
กระเป๋า กระเป๋า
ครูโบเขียนคำว่ากบให้แล้วเหลาสระอะไรคะ
สระ
เอา
สระเอามีตัวอะไรบ้างนะ มีสระ เอาประกอบด้วยสระสองตัวคือ สระ
ลูกบอล
เอ
เอ
สระเอ
แล้วก็สระอา
เขียนสระเอ
สระเอก็สระอานะเพื่อนเหนือเมฆ
สระเอเขียนแบบนี้สระเอก่อนครับสระเอเขียนแบบนี้
ไรเพื่อนเรา เพื่อนเรา
สระเอเขียนแบบนี้
สระเอไก่
สระเอเขียนแบบนี้
ไก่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 
เขียนตัวใหญ่ๆนิดนึงเหนือเมฆ สระเอครูโบขอเขียนตัวใหญ่ๆนิดนึงนะ ทีนี้เหนือเมฆเขียนสระอา สระอาตรงนี้ครับ
มานี่
เปล่าแค่ร้องเพลง
เหนือเมฆเขียนให้มันเข้มๆนิดนึงเนาะกบเหลาเอาปรบมือให้เหนือเมฆหน่อย ทีนี้คนที่ตอบบ่อยที่สุดเลยป๊อปมาอีกรอบป๊อปได้คำว่าลูกบอล ลูกสะกดด้วยสระอะไร ลูกสะกดด้วยสระอะไรที่อยู่ข้างล่าง สระอะไรครับ สระอูถูกต้องบอลทีนี้บอล บอ เอาถึงไหมเอาเก้าอี้ไหมครับ
เอาครับ
เอาเก้าอี้เนาะ
ตัวเตี้ยเกิน
<laughs> ตัวเล็กเฉยๆไม่ได้ตัวเตี้ย
เล็กกว่าเพื่อน
ตัวอะไรไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัว
บอใบไม้
อะไรคะจะสะกดว่าบอลได้
บอใบไม้
บออลอ
บอ
บอลต้องใส่ตัวอะไรคะต้องใส่ตัวอ
ไม่ ก็ ออ่าง
อ่าง
ออ่าง
เขียนตรงๆหน่อยเขียนใหม่เขียนใหม่เขียนให้สวยๆนะครับ
ทำไมครูเอานิ้วลบเลยอะคะ
จอจาน น้ำ
ปรบมือให้ต๊อบหน่อย ทีนี้พุทธมาอีกรอบพุทธตอบเก่ง มากเลยมาได้คำว่าลูกเต๋า มาได้คำว่าลูกเต๋า
อะไรครับ
นี่ลูกเต๋าลูกเต๋าต้องสะกดด้วยตัวอะไรคะ
อันนี้สระอู
สระอูถูกต้องสะกดด้วยสระอู เต๋าสระผสมอะไรคะ
สระเอา
ผสมระหว่างสระ สระเอาผสมระหว่างสระอะไรกับสระอะไร สระเอกับสระ
อา
อา ลูกเต๋าประมือให้คุณหน่อย สมายมาอีกรอบหนึ่ง
ก็
เก่งอยู่แล้ว
เก่งอยู่แล้ว
ก็อา
สมายมาอีกรอบหนึ่ง
ก็ ก็อากา
ได้คำว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวครูโบขอดูรูปนิดนึงกาน้ำได้คำว่ากาน้ำ
ก็อากา
กออากา เก่งมากเลย
นออาน้ำ
นออำนำนำไม่เท่านะประมือให้สมายหน่อย โฟกัสมาอีกรอบหนึ่งโฟกัสมาอีกรอบหนึ่ง โฟกัสมาอีกรอบหนึ่งค่ะ
ถ้าเกิดเขียนไม่ถูก
หุ่นยนต์หุ่นยนต์สะกดด้วยอะไรคะ
หออู
หอ
หนู
อุนอ หุ่นหออุนอหุ่น
ยอ อุนอยน
สระอุค่ะ
หุ่นยนต์ ย
แล้วไม้อะไรคะไม้อะไร
เอกยน
ไม้เอกถูกต้องเก่งมากไม้เอก
คนเก่ง
หุ่นยนต์
ก็อยากได้นะเนี่ย
จะเต้นโชว์เหรอจะเต้นโชว์เหรอ
นะครับครู
ไม้เอกไม้เอกขีดลงมาเดี๋ยวขีดใหญ่ๆนิดนึงเพื่อนจะได้เห็นโอเค ปรบมือให้โฟกัสหน่อย ใครจะอาสา ขอคนอาสาอ้าวเหนือเมฆมาโอเค
อยากเอาต่อ
เหนือเมฆได้คำว่ากรรไกร
โอ้ย
เหนือเมฆได้คำว่ากรรไกร คำว่าไกร สะกดด้วยสระอะไรคะ ไปทำของตัวเองเลยเดี๋ยวไม่ทันนะ สระอะไรคะไกรต้องสระอะไร
ครูครับต้องการกระทืบหนู
สระอะไรนะ สระอะไรนะ
หนูกระทืบแล้ว
สระไอถูกต้องสระไอไม้มาลัยหรือไม้ม้วน
ไม้ม้วน
ไม้มาลาย
ไม้ม้วน อะ
ไม้ม้วน ไม้
no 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 no
ไม้มาลาย
ไม้มาลัยไม้มาลัย ไม้มาลัยเขียนแบบตัวนี้
ดีนะหนูตอบไม้มาลายก่อนเลย
โอเคปรบมือให้เหนือเมฆหน่อย คำสุดท้ายให้นาวา นาวามาเอาคำสุดท้าย นาวาได้คำว่าหนังสือ ครูโบเขียนคำว่าหนงไว้ หนอนออะงอหนังแต่ว่าเป็นสระอะลดรูปเป็นไม้หันนา
ออ่าง
กาศไม้หันอากาศเขียนยังไงคะ
อ
แบบนี้
ไม้หันอากาศเขียนยังไง
ยะ ยะยะ
เขียนเหมือนสระอะแต่อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
ก ซอเสืออยู่
เขียนเลยค่ะ
ซอเสืออยู่กับออ่าง
เว้ย
สระไม้มาลัยค่ะสระ
ออ่างกับ
ไม่โอ้
อะ เขียนสระอะเขียนสระอะแต่อยู่ข้างบน
สระอามันอันนั้นมันตัวเดียวนะ
เขียนแบบสระอะ เขียนสระอะ
เก่งเก่งเก่ง
เขียนสระอะ
กระดาน
หนังสือสระอะไรคะสือคำว่าสือสระอะไร
อือ
สระอือสระอือเขียนสระอือ เขียนคำว่าสระอือ
สระ สระ
อันนี้สระอือ สระอือต้องเป็นแบบไหนมีกี่ขีดคะ
แล้วก็อ สอ
มีสองขีด สระอือต้องมีสองขีด
แล้วก็สระ
สะกดด้วยตัวอะไรนะ
อ อสระอ
อ อ่างสมายเก่งมากอ
สอ
อ่าง
สอ สอสอ
เขียนครับคนเก่งเขียนเลยปรบมือให้ นาวาหน่อย ทีนี้เรามาอ่านพร้อมกันเด็กๆเขียนไปด้วย อ่านไปด้วยนะคะคำแรกดินสอ
ดินสอ
โยโย่
โยโย่
ห่วงไม้
ห่วงไม้
กระเป๋า
กระเป๋า
จิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์
ยางลบ
ยางลบ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำตุ๊กตา
ตุ๊กตา รถไขลาน
รถไถนา
กบเหลา
กบเหลา
ลูกบอล
ลูกบอล
ลูกเต๋า
ลูกเต๋า
กาน้ำ
กาน้ำ
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
กรรไกร
กรรไกร
หนังสือ
หนังสือ
ทีนี้ครูโบจะถามหนังดินสอเป็นของเล่นหรือของใช้
ของใช้
โยโย่ของเล่นหรือของใช้
ของเล่น
ห่วงไม้เป็นของเล่นหรือของใช้ ของเล่น กระเป๋าเป็นของเล่นหรือของใช้
ของใช้
ของใช้ จิ๊กซอว์เป็นของเล่นหรือของใช้
ของเล่น
จิ๊กซอว์ครูโบแก้นิดนึงต้องมีสระอะไรด้วยคะ ต้องมีสระอะไรด้วยนะ
สระอะ
สระอี ครูโบก็ลืมแก้ตอนนั้นแก้นิดนึงนะลูกนะ จิ๊กซอว์เป็นของเล่นหรือของใช้
ของใช้
ของเล่น
ของเล่น
ยางลบเป็นของเล่นหรือของใช้
ของใช้
ของใช้ขวดน้ำเป็นของเล่นหรือของใช้
ของใช้
ของใช้ตุ๊กตาเป็นของเล่นหรือของใช้
ของเล่น
ของเล่นรถไถลานเป็นของเล่นหรือของใช้
ของเล่น
ของเล่นกบเหลาเป็นของเล่นหรือของใช้
ของใช้
ของใช้ลูกบอลเป็นของเล่นหรือของใช้
ของเล่น
ของเล่นลูกเต๋าเป็นของเล่นหรือของใช้
ของเล่น
ของเล่นกาน้ำเป็นของเล่นหรือของใช้
ของใช้
ของใช้หุ่นยนต์เป็นของเล่นหรือของใช้
ของเล่น
ของเล่น กรรไกรเป็นของเล่นหรือของใช้
ของใช้
ของใช้ หนังสือเป็นของเล่นหรือของใช้
ของใช้
ของใช้ ทวนนิดนึง ของเล่นระบายสีอะไรคะ
แดง
สีแดง ของใช้ระบายสี
ฟ้า
ฟ้า ระบายตรงไหนนะ
หัวใจ
ระบายในช่องรูปหัวใจใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ให้เด็กๆตั้งใจเขียนคำศัพท์แต่ละคำลงไปนะคะ แล้วก็เด็กๆทางบ้านอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ผู้ปกครองก็ช่วยเช็คด้วยนะคะว่าเด็กๆสะกดถูกหรือเปล่า ให้เด็กๆฝึกสระไปด้วยในตัวนะคะ ก็สำหรับวันนี้ชั่วโมงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับครูโบก็จบไปแล้ว ก็ให้เด็กๆระบายสีให้ตรงนะคะว่าของเล่นสีอะไรของใช้สีอะไรในช่องหัวใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย